ปัญหายาเสพติดภัยคุกคามที่กัดกินสังคมไทย ภายใต้การนำของรัฐบาล นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี การแก้ไขปัญหายาเสพติดได้รับการยกระดับเป็นนโยบายเร่งด่วนของชาติ นโยบายนี้มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาอย่างครบวงจร ทั้งการป้องกัน ปราบปราม และฟื้นฟู เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ควบคู่กับความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ตอนใน ได้รับการสอดส่องอย่างใกล้ชิด เพื่อสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดไม่ให้เล็ดลอดเข้าสู่ชุมชน จังหวัดศรีสะเกษภายใต้การอำนวยการของนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและพลตำรวจตรีพิษณุวัตถุ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคง ฝ่ายปกครองและเรือนจำได้บูรณาการปฏิบัติการเชิงรุกภายใต้ยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ตำรวจภูธรภาค 3 และยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวนด้วยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเราได้ระดมกวาดล้างสืบสวนจับกลุ่มปิดล้อมตรวจค้นและทำลายเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดอย่างจริงจังผลการดำเนินงานด้านการจับกุมยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 7 พฤษภาคม 2568 ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมจับกุมคดียาเสพติดทุกข้อหา 2,919 รายผู้ต้องหา 2,992 คน ของกลางยาบ้า 1,570,689 เม็ด ไอซ์ 50.68 กรัมยึดทรัพย์สินมูลค่า 62,034,613 บาทดำเนินการตามมาตรการสมคบสนับสนุน 61 รายดำเนินการตามพรบฟอกเงิน 2 รายจับกุมตามหมายจับคดียาเสพติดข้อหาร้ายแรง 42 หมาย ทุกการจับกุมไม่ได้หยุดเพียงแค่การลงโทษผู้กระทำผิดแต่เรายังขยายผลสืบสวนถึงเครือข่ายตัดวงจรการค้ายาเสพติดและยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องเพื่อนำกลับคืนสู่รัฐแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือของประชาชนทุกคนในการแจ้งเบาะแสป้องกันและเฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดทำลายสังคมของเรา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องชุมชนของท่านแจ้งเบาะแสผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดผ่านสายด่วน 191 หรือ 1386 ศูนย์ดำรงธรรม 1567 ความร่วมมือของท่านคือพลังสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน